ครับก็สวัสดียามเที่ยงครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ครับก็อยู่กับเล็กสันจวดโทหนึ่งอีกเช่นเคยครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับ คูโบต้า ยู สามสิบห้า ครับ เจอกับ โกเบ หกสิบ ครับ ไปชันกันเลยวันนี้ โกเบ หกสิบ นี่ก็ จะดึง ร่องตรงกลางครับดึงไส้ไก่ร่องกลาง ส่วน ยู สามสิบห้า ก็ ดึง slope ตามหลังครับ นี่ครับดึง slope ได้สวยมากเลยครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ สามไร่ครับโคกหนองนา ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลย แต่ ยู สามสิบห้า เนี่ยเพิ่งมาครับคูโบต้า ยู สามสิบห้า เพิ่งมา มาช่วยครับ นี่ครับดึง slope ดึง slope โดย อาจารย์อบครับ ส่วน กิ่งสายหลอนก็ ขุด ร่องตรงกลางครับ ครับอาจารย์อบของเรา เพิ่งเดินทางมาถึงครับ มาจาก ปอยเปต <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเที่ยงก็ ร้อนมากครับช่วงนี้ แต่ผมอยู่ในร่มครับ อยู่ข้างป่ายางพอดีเลย เดี๋ยว อีกคันก็มาครับ เอ่อคูโบต้าห้าห้าครับ ยู ห้าห้า ขับโดย เซมเชฟเชฟครับ ซอเซมเชฟเชฟ บรรยากาศยามเที่ยง ร้อนครับแอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันครับอยู่ทีมงานนี้ แอร์เย็นจนเป็นเม็ดๆเลยครับ น้ำออกเป็นเม็ดๆเลย บรรยากาศก็ ร้อนๆ นี่ครับ ยู สาม ยู สามห้า บอก ใช่ ยู สามห้า นี่ครับเขาดึง slope ได้ สวยมากเลยครับ แจ๋วเลย วันนี้ก็ ขุด ขุดคลองไปก่อนครับขุด เขาเรียกว่าอะไรไส้ไก่ป่ะ มันจะใช่ครับ ปุ้งกีไม่ มันไม่เป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าปุ้งกีแล้วนะ เอ่อ ต้องไปติดปีกมา ถ้าติดปีกมาเนี่ยสวยเลยครับ นี่ครับ วี เอส กันเลยครับ แจ๋วเลย ยู สามห้า วี เอส หกสิบ ครับโกเบหกสิบ โอ้โห ขุดใกล้กันเลยครับ มือนี่จกหากันได้เลยครับ <laughs> วันนี้เตาสายร้อนก็ไม่ได้มาครับ เนื่องจาก ป่วยครับ นี่ครับทรงสวยมากครับ เดี๋ยวจะถึงเวลาพักกินข้าวแล้วช่วงนี้ สีบายใช่ปะ สีบายใช่ปะ นะครับเราก็จะพัก เที่ยงกินข้าวกันครับวันนี้ โอ้ คูโบต้าน้อยจอดแล้วครับเหลือ โกเบ หกสิบ เออ นี่เป็นลูกรังนะครับช่วงนี้ ข้างนี้เป็นลูกรังทั้งหมดเลยครับ ลูกรังสวยมากครับ น่าจะเย็นนี้น่าจะผู้รับเหมาใหญ่น่าจะมาอีกมั้งครับ ฝนฟ้าคะนองไม่ค่อยเป็นใจเลยช่วงนี้ กินข้าวก่อนไหมล่ะ กินข้าวก่อน ก็จะพักกินข้าวกันแล้วครับ อีกประมาณสามสี่วันนี้น่าจะได้ประมาณ เตลิดครึ่งนิดหนึ่งครับ อืมไปเล่นกันอีก ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ รอรับชมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ